บุคลิกภาพ Cameron เป็นทูนี่ที่ภาคภูมิใจเป็นมิตรและเก็บตัวเขาชอบถ่ายรูปจากภาพที่เห็นในห้องแลบ ทักษะของเขาค่อนข้างดีหรือดีทีเดียว โดยเฉพาะการใช้สายตาถ่ายรูปแต่ไม่ชอบถูกรบกวนขณะถ่ายรูปเขายังถ่ายเซลฟี่กับทูนี่ด้วยอย่างไรก็ตามเขาไม่รู้เลยว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกับด็อกเตอร์ ปิกัสโซและน่าจะเกี่ยวข้องกับมาโก้ แม้ว่าจะยังไม่ได้รับการยืนยัน บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เรียบง่ายและระมัดระวังตัว ความสามารถ พูดชี้สิ กดใช้ ทูนี่ตัวนี้จะถ่ายรูปหากมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในรูปเกมจะให้รางวัลเป็นคะแนนจิตใจ เกร็ดความรู้ Cameron มีสถิติเดียวกันกับมาโก้ และเขาเป็นทูนี่คนที่สองที่มีตาข้างเดียว Cameron และเซเลเทียเป็นทูนี่เพียงสองคนที่ไม่สามารถเล่นในโหมดผู้เล่นหลายคนได้ Cameron เป็นทูนี่คนแรกและคนเดียวที่เปิดตัวพร้อม ยู ไอ เมนูหลักแบบใหม่ เขายังเป็นทูนี่คนแรกที่ถูก nerf ค่าร่าย ก่อนเวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สี่ เดิมทีเขามีค่าร่าย สามพัน Nous และ สามพัน Intelligence Point